กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพคอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับทุกๆวันนะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่16กรกฎาคม66นะครับคนคอหวยนะครับ คนคอหวยนะครับคนคอหวยนะครับ มีลุ้นนะครับเด่นล่างนะครับท่านผู้ชมเด่นล่างนะครับให้มานะครับ45 76 41 11 81 94 96 75อีกรอบนะครับท่านผู้ชม45 76 41 11 81 94 96 75นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคนคอหวยนะครับมีลุ้นนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับชอบกะจัดเลยนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16กรกฎาคม66นะครับ แอดหญิงนะครับปากกาแดงนำโชคนะครับแอดหญิงปากกาแดงนำโชคนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับฟันเน้นนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม06 07 04เน้นนะครับ26 28 71กันนะครับท่านผู้ชม89 78 61 38 94 21 41 59 3ตัวนะครับท่านผู้ชม678 628 271 556 278 689 975 716 459เด่นนะครับเด่นให้หลัก7ให้หลัก0นะครับเด่นให้หลัก7ให้หลัก0นะครับเน้นนะครับ789นะครับ770นะครับ789 770นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดหญิงปากกาแดงนำโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่16กรกฎาคม66นะครับคนชอบซื้อหวยนะครับบนล่างตรงๆนะครับ คนชอบซื้อหวยนะครับ บนล่างตรงๆนะครับให้มานะครับ81 85 24 41 53 54อีกรอบนะครับ81 85 24 41 53 54นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคนชอบซื้อหวยนะครับบนล่างตรงๆนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 นะครับ มุกนะครับ วิสุลมนะครับ วิสุลมนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลัก 1 หลัก 7 นะครับ เด่นให้หลัก 1 หลัก 7 นะครับ 3 ตัวให้มา 3 ชุดนะครับ 714 157 107 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 14 15 16 17 14 15 16 17 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ